สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ จาก BMW Used Car สาขาพระราม 4 ครับ วันนี้มีรถคันใหม่เข้ามาอยากนำเสนอครับ เป็นในส่วนของตัว 630D GT M Sport ครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะจะพาชมแล้วก็รถจะสวยแค่ไหนเงื่อนไข condition ตัวรถเป็นยังไงโปรดติดตามชมกันครับครับผมในส่วนของตัวรถ 630D GT นะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าความพิเศษก็คือความเป็น Gran Turismo นั่นเองนะครับสำหรับความเป็น Gran Turismo จะมีอะไรที่พิเศษกว่าตัวทั่วไปยังไง เดี๋ยวเชิญรับชมกันนะครับ ในส่วนของตัวภายในคันนี้ครับสวยงามมากครับตกแต่งด้วย ตัว trim ที่เป็น M Sport จะสังเกตว่า trim เนี่ยไล่มาตั้งแต่ฝั่งคนนั่งนะครับ ลากยาวมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Kevlar สีเงินนะครับ ถัดขึ้นมาครับตรงจอด้านกลางตรงนี้จะเป็น iDrive เวอร์ชันเป็นตัวเวอร์ชัน6 หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ID 6 แล้ว ก็สามารถที่จะเป็นแบบในส่วนของตัว Touch Screen อะไรหมดแล้วนะครับรองรับพวกระบบ GPS Navigation เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้รับครับถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัย M Sport นะครับ แล้วก็มี Paddle Shift นะครับ เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ เป็นตัว Logic 7 Surround แล้วลำโพง 16 ตัวนะครับ แล้วก็ จุดพิเศษอีกจุดหนึ่งฮะ อยากให้คุณผู้ชมสังเกตดูครับด้านบนสวยงามมาก เป็นตัว Panoramic Glass Roof ฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดสาธิตให้ชม เปิดลากยาวไปจนถึงด้านหลังเลยฮะ เผื่อรับลมชมวิวฮะ สวยงามมากครับ ในส่วนของตัวด้านหลังของตัว 630d GT คันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่า Leg Room นี่เหลือเยอะมากแบบเหยียดสุดเลยนะครับ แล้วก็ Headroom นี่สบายๆเลยครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเบาะ พนักพิงด้านหลังของตัว 6 GT เนี่ยสามารถที่จะปรับแบบนี้ได้ฮะเห็นไหมฮะ ปรับตั้งขึ้นหรือปรับเอนลงก็ได้เป็นแบบไฟฟ้าครับผม เพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ถัดมาครับด้านล่างนี้ฮะในส่วนของตัวแอร์ที่ด้านหลังนะครับ สามารถที่จะปรับ adjust แล้วก็แยก อุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะครับ จากที่เห็นเนี่ยเรียกว่าน้องๆซีรีส์7ฮะบอกเลยคันนี้นั่งสบายมากๆเลย เดี๋ยวผมจะพาชมด้านหลังฮะ ในส่วนของตัว 6 GT ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า trunk ด้านหลังนี้ใหญ่มากนะครับ จะสังเกตว่า ใหญ่แค่นี้ยังไม่พอฮะ สามารถที่จะเพิ่ม space ได้จากตรงนี้ฮะ สามารถโชว์เบาะนะครับ ด้านหลังไปด้านหน้าได้นะครับ ก็คือเป็นแบบ 40 20 40 ครับผม สำหรับรถคันนี้นะฮะ 630d GT นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นยังไงบ้างฮะ สวยไหม ราคาเป็นยังไงบ้าง อยากรู้แล้วใช่ไหมฮะ คันนี้นะฮะ บอกเลยย้อนไปตอนป้ายแดงปี 2018 เนี่ย ป้ายแดงตั้งราคากันอยู่ 4 ล้านไปปลายจะ 5 ล้านแล้วครับ แล้วตัวนี้ได้ตัวประกอบนอกก็คือนำเข้าจากเยอรมันทั้งคันเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราขายครับเป็นรถ used premium ของเราเนี่ย ราคาเพียง 2.85 ล้านเท่านั้นเอง ต้องบอกเลยราคาดีมากๆฮะ